Good morning ครับ <laughs> กำลังมายามไส้ครับ มายามไส้กุ้งนะครับ ไหนมาเนาะ นี่อิสมายไส้ <laughs> เดี๋ยวจับกล้องกดดีๆกันเด้อ โอ้ย เราก็เอาเฮอร์สออกก่อน นี่ คุณพ่อนางถ่าอยู่ ทางเทิง เอาเฮอร์สเอาขี้ดินออกก่อน โอ้เป็นแต่ได้ลายแท้ อืม อย่างนี้ อันนี้วันนี้ละ แค่ โอ้ so very much แต่ได้หลายแท้ <coughs> เขาเจ้าคือว่ามาลักยาม อ๋อ เสร็จแล้ว คุณพ่อบอกว่า ให้ล่างดีๆว่าซั่น มือหนึ่งก็ถือกล้อง ก็เลยบ่ถนัด โอ้ย นี่ กุ้งอยู่ในนี่ครับ ได้พอสิบโตบ่เนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปเทให้เบิ่งนะเดี๋ยวไปเทให้เบิ่ง วางมันนี่ก่อน เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเบิ่งผลงานของเฮานะครับ
ทางลงทางลงเอาปากมันทางนั่นน่ะ
ตบลง
ทางลงลูกทางลง
ปากกระแทกนี่ไหม นี่นี่ลงมา ปาดคือได้หลายได้ จะกินเหมือนปะล่ะ
กินมันมะเขือเทศใช่เด้อนี่
กิน นี่ปาด
เออ
มีปลาคอใหญ่
เบิ่งดูเบิ่งดู
ปลาด็อกเตอร์ ก็ได้อยู่พอได้กินกับตำบักหุ่งอยู่ตอนนี้
ยิ้มอยู่พี่
กระเคาะใช่ไหมลูก
มามามา
อย่าเออ
เอาใส่ลงมา
เออกระเคาะนั่น
เดี๋ยวมามามา
สุดยางงอมๆอยู่ it's very good กับตำบักหุ่ง thank you.